สวัสดีครับ วันนี้ พาดูสวนสวนมะกอ มะกอครับ นี่นะครับไข่หนึ่งลูกแล้วก็ชูรสประมาณช้อนกว่าๆนี่นะครับ ไข่ก็บีบแตกนะครับบีบมันตรงนี้เลยครับ บีบไม่แตกนะครับไข่ เห็นไหมครับ ไข่บีบไม่แตก ต้องใช้มือเจาะ แล้วขยำไปครับ ขยำกับชูรสนะครับ ชูรส เป็นฮอร์โมนอย่างดีนะครับ จริงๆแล้วมะกอในถังนะครับ มันออกลูกยากอยู่กับดินยังไม่อยากจะออก ผมก็ใส่ชูรส กาแฟ อัดเข้าไป นี่ครับขยำขยำแล้วก็ น้ำใส่ลงไปเลยครับ นี่ก็มีน้ำนิดหน่อยครับ ใส่น้ำใส่ลงไปครับนี่ น้ำใส่ลงไป ก็ทำไปแล้วครับ ได้ผลไหม เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามันจะออกลูกไหมอันนี้เดี๋ยวใส่ ผักบุ้งหน่อยครับผักบุ้ง นี่เทแล้วนะครับเทแล้วครับ แบ่งกันไปอันนี้ อันนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อันนี้ก็บำรุงอันนี้มีลูกแล้วมีลูกแล้วครับมีลูกแล้ว มะกอถัง ผมก็ทำแบบนี้แหละครับ ทำไปเรื่อยๆ สรุปแล้ว อันนี้นะครับเดี๋ยว มาดูว่าจะมีดอกเมื่อไหร่ครับ